ขอเสียงให้กับเหล่า Number ที่เคยทำความผิดหน่อยได้ไหม ช่วงเนี้ยข่าวของท่านประธานทีมฟุตบอลทีมนึงเนี่ยก็เริ่มซาไปแล้วพอสมควร ตอนเนี้ยเราต้องรีบเกาะกระแสก่อนดีกว่า เพื่อนๆพอยังจำกลุ่มที่มีชื่อว่า Number ได้อยู่ไหมครับ ที่ถูกสร้างโดยเจลซาคาเรตตี้นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องอดีตนักวิจัยของหน่วยควบคุมมิติเวลา แต่ถูกขับไล่เพราะไปทดลองผิดกฎหมาย และทดลองแบบไม่มีมนุษยธรรม โดยพวกเธอนั้นเป็น Combat Cyber เป็นมนุษย์กึ่งจักรกลทำให้ร่างกายพวกเธอนั้นมีพละกำลังแข็งแกร่งมากกว่ามนุษย์ทั่วๆไป ความผิดของพวกเธอในภาค Strike ก็จะมีอย่างการก่อการร้ายทำลายอาคาร และก็อาคารปฏิบัติการหน่วยที่ หก และพาตัวพี่สาวของซูบารุอย่างกินกะนาคาจิมะหลังจบภาค Strike ก็จะมี Number บางคนที่จะติดคุกตามตัวของเจลซาคาริเอตตี้อย่างเทและคอโต้ แต่บางคนกลับตัวกลับใจเป็นคนดี ส่วนโนแวร์เธอไปเป็นกู้ภัยตามตัวของซูบารุ แล้วก็บางครั้งก็ยังเป็นคนฝึกสอนให้กับตัวของวีวิโอจังด้วย